ไอ้แดงจิก จิกหัวตีดิ กระโดดถีบ ปีกอะปีก อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ขอนึกย้อนแป๊บหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้อยู่ในเกม Far Cry ภาค หก งั้นผมก็ควรไปบุกทหารช่วยชาวบ้านถล่มพวกเผด็จการ นั่นมันหน้าที่เรานี่นา แต่แหมชีวิตคนเราจะให้ยิงกันทั้งวันไม่พักหูเลยหรือไง ซึ่งกิจกรรมผ่อนคลายสุดฮิตของชาวยารา ก็คือการพักเล่นโดมิโนกับผองเพื่อน เฮ้ย แอบมองปะเนี่ย หรือจริงจังอีกขั้นด้วยการจับไก่ตัวเก่งและกำเงินพนันไปฟาดฟันในสนาม ฝ่าความยากสามระดับได้แก่ Civilian Guerrilla และ Revolutionary เพื่อแลกกับเงินเดิมพันชัยชนะที่สูงขึ้น จนกระทั่งเข้าสู่การต่อสู้ในสนาม มันจะไม่ใช่เพียงการยืนเชียงห่าง แต่คนเล่นสามารถบังคับไก่นักสู้บดขยี้ไก่ฝั่งตรงข้าม ผ่านการกดปุ่มโจมตีระยะใกล้ไกล หลบซ้ายขวา หรือการสะสมเกจพลังเพื่อกดท่าโจมตีพิเศษได้แบบเกม Tekken ไก่ชนที่มีให้เลือกเล่นก็ไม่ใช่น้อยๆแต่ขนมาจุใจถึง สิบเก้า ตัว ซึ่งสามารถปลดล็อกผ่านระบบ Ubisoft Connect หรือตระเวนขับรถตามหาไก่ชนในแผนที่รอบเมือง ทำให้ไอมินิเกมขำๆ กลายเป็นการเล่นที่จริงจังทันที จนคุณคัตสึฮิโร่ฮาราดะผู้สร้างเกม Tekken ถึงกับเอ่ยปากชมมินิเกมไก่ชนว่าผมเองก็เป็นแฟนเกม Far Cry เหมือนกัน หากทีมงาน Far Cry ต้องการ asset เพิ่มแล้วก็ขอให้ติดต่อเข้ามาได้เลย ผมพร้อมจะให้ไปใช้แบบฟรีๆ ในขณะที่ทาง PETA องค์กรรักสัตว์ในตำนาน ก็ออกมาคัดค้านให้ถอดมินิเกมนี้ออกจากเกมเช่นกัน ซึ่งมันก็ย้ำว่าการละเล่นไก่ชนไม่ใช่เพียงมินิเกมธรรมดา แต่กลายเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์เด่นประจำเกม Far Cry หก หากเทียบกับมินิเกมไก่ชนใน Sleeping Dogs ที่เราแค่จ่ายเงินพนัน และมองดูไก่ชนกันไปมา ยังไงการกดสู้และลงมือเองก็ต้องสนุกกว่าแน่นอน ซึ่งนี่แหละคือประโยชน์ของมินิเกม มันคือพื้นที่ให้คนสร้างเกมได้ปล่อยของแบบไร้ขอบเขต ต่อให้จะเป็นเกมที่หลุดโลกหรือเหนือจินตนาการก็ได้ แต่ขอแค่มอบความบันเทิง ช่วยดึงผู้เล่นให้อยู่กับเกมต่อนานๆ ลองคิดสภาพหลังจากเสพดราม่าหนักหน่วงในเนื้อเรื่องหลัก หลบหาลูกปืนและบาทาแก๊งนักเลงติดต่อกันหลายชั่วโมง ในจังหวะที่คนเล่นจะกดปิดเกมหนีไปทำอย่างอื่น มินิเกมจะกลายเป็นจุดคลายเครียดชั้นดีที่มีความเข้มข้นลดหลั่นลงมา หรือมีเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับเกมหลักเลยก็ได้ ลองคิดถึง จี ที เอ ที่มีแต่ภารกิจหลักให้ไปไล่ฆ่าคน นั่งฟังคนคุยกันยาวๆ มันอาจจะเป็นเกมที่น่าเบื่อ แต่พอเป็น จี ที เอ ที่มีมินิเกมอย่างตีกอล์ฟ เทนนิส แข่งรถ โดดร่ม หรือโยคะ มินิเกมเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องอลังการ แต่สามารถทำหน้าที่สนับสนุนให้เกมหลักมีสีสันขึ้น ซึ่งจะช่วยยืดอายุเกมได้หลายนาที หรืออาจจะเป็นชั่วโมง ผมคิดถึงตอนเล่นเกมเลชภาคหนึ่งและคลุกตัวอยู่ในวงไพ่ สนุกแถมปั๊มเงินสบาย บางทีก็เปิดเกมเลจขึ้นมาเพื่อเล่นเกมไพ่นี่แหละ เล่นจนรวยอ่ะ แต่ในเมื่อมีมินิเกมที่ดี ฉะนั้นขั้วตรงข้ามก็ต้องมีเหมือนกัน มินิเกมน่าเบื่อนี่แหละ คือฝันร้ายสุดๆ เพราะต่อให้เกมหลักจะสนุกยังไง หากมีระบบเล็กน้อยที่น่ารำคาญมาคอยก่อกวนตลอดเกม มันก็พาลให้เทเกมกันง่ายๆ แต่เผอิญที่มินิเกมมันไม่ใช่แค่ระบบเล็กน้อย แต่มันเป็นระบบใหญ่ของหลายเกม และยิ่งถ้ามันทำออกมาห่วย มินิเกมก็จะไม่ได้มินิตามชื่ออีกต่อไป เพราะมันจะสร้างผลกระทบต่อเกมหลักเน้นๆ ลองนึกถึงเกมที่บังคับให้เราเล่นมินิเกมกากๆ ฝืนใจ วนเล่นยังไงก็ไม่ผ่าน หรือมินิเกมที่อยากกรีดร้องว่าเอาเวลากูคืนมา ชีวิตเรามีจำกัดครับ และผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากสูญเสียเวลาช่วงวันหยุดอันน้อยนิดให้กับ gameplay ที่ไม่สนุก โอเค มุมหนึ่งมินิเกมมันก็ช่วยลดความจำเจของ gameplay หลัก แต่ถ้าหากเป็นมินิเกมที่เจอกันบ่อยๆ มันก็อาจจะยิ่งพลิกให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม เฉพาะพวกมินิเกมสะเดาะกลอนประตู ปลดล็อกไอ้นู่นแฮกไอ้นี่ มันมักจะมาพร้อมกับ puzzle เล็กๆ ให้คนเล่นขบคิดก่อน คือก็เข้าใจ คงอยากให้คนเล่นได้มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น อย่างพวกสะเดาะกลอนประตู บางทีก็ช่วยให้เรารู้สึกตื่นเต้นและกดดันดีเหมือนกัน แต่บางทีจะกดดันเกินไปไหม ให้ไล่สะเดาะกลอนกันแทบจะทุกประตู ล็อกพลิกพลิกล็อกกันถล่มทลาย ยังกับแฟนคลับคริสติน่าอากิล่า แต่มันจะยิ่งน่าหงุดหงิด ถ้าเจอระบบสะเดาะกลอนยากๆแบบยากโคตรๆในเกม Oblivion พูดได้คำเดียวว่าเซอร์ไพรส์กว่าเจอ monster ก็คือเจอประตูล็อกนี่แหละครับ เพราะเกมจะจับเราโยนเข้าไปใน puzzle สะเดาะกลอนที่ไม่บอกอะไรสักอย่าง รู้แค่ว่าต้องเอาแง่งเหล็ก ดันพินกลอนขึ้นไปด้านบน และกดเมาส์ซ้ายให้ตรงจังหวะ หากทำถูกต้องพินก็จะค้างอยู่บนสุด แต่ถ้าหากทำผิดพินทั้งหมดจะร่วงลงมากองข้างล่าง และเราจะต้องใช้แง่งเหล็กชิ้นใหม่เล่นอีกรอบ ความยากก็คือกูจะไปรู้ได้ยังไง ว่าควรกดจังหวะไหน ตอนดันขึ้น ตอนมันลงมา หรือตอนดันบนสุด กดยังไงมันก็ไม่ผ่าน จะลองกดมั่วก็ไม่ได้ เพราะแง่งเหล็กมันมีจำกัด แถมวิธีปลดล็อกมันก็ไม่ได้ตายตัว แต่เอาวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการฟังจากเสียงครับ ตอนใช้แง่งเหล็กดันพิน เสียงของกลไกจะมีสองแบบ คือดังขึ้นคลิกเดียว อันนี้อย่าเพิ่งทำอะไร แต่ถ้าจังหวะไหนที่ดันพินปุ๊บ แล้วดันมีเสียงคลิกคลิกสองครั้งแบบนี้ ให้รีบกดทันทีก็เป็นอันเสร็จ ซึ่งก็ต้องอาศัยการฝึกจนชำนาญ เพราะพินแต่ละตัวมันก็มีทั้งเร็วบ้าง ช้าบ้าง เสียงคลิกของกลไกมันก็จะฟังยากขึ้น ยิ่งถ้าลองเปิด YouTube ดูเนี่ย คุณจะเจอกับขั้นตอนการสอนสะเดาะกลอนเกมนี้หลายคลิปมาก สอนกันละเอียดยิบแบบ เก้า นาที พูดแต่วิธีสะเดาะกลอน บางคนนี่ถึงกับถอดคลื่นเสียงมาแยกให้ฟัง คือเล่นเกมนี้จบหมดกังวลเรื่องลืมกุญแจบ้านได้เลย และก็ไม่รู้ทำไมมินิเกมตระกูลแฮกและสะเดาะกลอน มันมักจะมาพร้อมกับความงง งงกับระบบว่าต้องเล่นยังไง และเกมส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยอยากสอน หรือสอนแบบขอไปที เวรกรรมจึงมาตกที่คนเล่นที่ต้องมาค้างงงอยู่เป็นชั่วโมง และจบด้วยการไปเปิด YouTube ดู แถมบางครั้งรู้วิธีมันก็ยังเล่นไม่ผ่าน อย่าง BioShock ภาคหนึ่ง พวกตู้ขายปืน ตู้ขายของ ตู้อัปเกรดตัวละครที่วางเกลื่อนกันอยู่ข้างทาง การแฮ็กพวกมันจะช่วยให้เราสามารถซื้อของได้ในราคาถูกลง และยังปลดล็อกของบางอย่างที่ไม่มีขายในตู้ธรรมดา ซึ่งไอการแฮ็กนี่แหละที่มาพร้อมกับมินิเกมจัดวางท่อตามตำแหน่ง และให้เราลำเลียงของเหลวจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เล่นแรกๆก็ยังโอเค แต่พอไปถึงช่วงท้ายเกมก็จะเพิ่มความปวดกระบาลโดยการเติมอุปสรรคระหว่างการลำเลียง หากเราไม่สามารถแก้ puzzle ได้ทันเวลา เราก็จะถูกตู้ขายของช็อตและเด้งออกมาจากมินิเกมทันทีทำให้คนเล่นที่พลาดซื้อ skill Speedy Hacker หรือไม่เคยเป็นเซียนเกมเรียงท่อมาก่อน ก็อาจถูกตู้ขายของช็อตตายแทน หรือแย่กว่าแนวแฮกก็ไอพวกมินิเกมเรียงภาพ ประเภทสลับรูปมางงๆ และให้เรานั่งเรียงใหม่ คือมันสูบเวลาชีวิตสุดๆ ยิ่งถ้าเจอหลายๆมินิเกมต่อกัน แทบอยากจะบอกทีมสร้างเกมว่าเดี๋ยวไปหาเล่นเองก็ได้ ในเว็บทั่วไปก็มี ก็ไม่รู้ว่าผู้ชมคิดยังไง แต่ผมคนหนึ่งละที่ไม่ชอบแน่ๆ แต่โชคดีที่อย่างน้อยมินิเกมบนโลกนี้ก็ยังมีให้เลือกเล่นถึง สาม แบบ แบบที่หนึ่งคือตามสมัครใจ มีมินิเกมไว้ตามริมทาง รอให้คนเล่นแวะผ่านมาเจอ แต่จะไม่เล่นก็ไม่เป็นไร กับแบบที่สองคือต้องเล่น บังคับ ถ้าไม่เล่นไปต่อเนื้อเรื่องหลักไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนแบบที่สามนี่คือครึ่งครึ่งกลางๆ เป็นมินิเกมที่ไม่เล่นก็จบเกมได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ไอเทมงามๆ หรืออยากจบเกมได้แบบครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองต้องมาเล่นมินิเกมนี้ให้ผ่านก่อน แน่นอนว่ามินิเกมหมวดแฮกและสะเดาะกลอนจัดอยู่ในแบบที่สองคือบังคับกัน ในขณะที่แบบที่สามครึ่งครึ่งกลางๆ ก็เคยทำแสบไว้หลายเกม ผมขอวนกลับมาที่ Oblivion อีกครั้ง ในเกมนี้มาพร้อมกับระบบความชื่นชอบต่อตัวละคร ยิ่งเราสามารถทำให้ตัวละครอื่นๆ รักและชื่นชมในตัวเรา จะยิ่งช่วยเราใช้ชีวิตในเกมง่ายขึ้น เช่น การขโมยของหรือก่ออาชญากรรม ชาวบ้านในเมืองก็จะแกล้งเป็นไม่รู้ไม่เห็น การเป็นที่รักในเกมนี้จึงเป็นระบบที่มีประโยชน์มาก ซึ่งหนึ่งในวิธีได้มันมา ก็คือการเข้าไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี และเล่นมินิเกมวงล้อในตำนาน หลักการก็คือในวงล้อนี้จะถูกซอยเป็นนิสัยสี่ด้าน ได้แก่ ขี้โม้ ตลก ชื่นชม และบีบบังคับ เอ็น พี ซี แต่ละตัวจะมีความรู้สึกต่อนิสัยแต่ละด้านต่างกัน เช่นบางคนอาจจะชอบนิสัยตลก แต่เกลียดนิสัยบีบบังคับมาก ซึ่งวิธีรู้ว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนชอบนิสัยอะไร เราจะต้องนำเมาส์ไปจ่ออยู่เหนือหัวข้อนั้น และสังเกตไปที่ใบหน้าของ เอ็น พี ซี เช่นนายทหารคนนี้พอเรานำเมาส์ไปจิ้มที่หัวข้อขี้โม้เขายิ้มกว้างเลย แต่พอไปจิ้มที่ชื่นชมปุ๊บเขาหน้าบึ้งทันที พอรู้แล้วว่าใครชอบอะไร ต่อมาคือเราต้องพยายามหมุนแถบสีส้มที่อยู่ในนิสัยแต่ละด้าน ให้มากองรวมกันอยู่ในนิสัยด้านที่ เอ็น พี ซี ตัวนั้นชื่นชอบ หากทำสำเร็จคะแนนความชื่นชอบตัวเราที่อยู่กึ่งกลางวงล้อก็จะขยับขึ้น แล้วมันยากยังไง ใช่ครับ การคุยกับมนุษย์เนี่ยง่าย แต่เผอิญในเกมนี้มันไม่ได้มีแค่มนุษย์ครับ เพราะยังมีสัตว์สายพันธุ์อื่นที่เราต้องไปคุยด้วย และหน้าตาแต่ละตัวเนี่ยคือเดาอารมณ์ยากมากอะอันนี้คือ อะไรวะ แถมต้องมานั่งหมุนวงล้อไปมา มันก็ไม่เห็นจะสนุกตรงไหน ซึ่งมันก็ชวนให้นึกถึงเกม Final Fantasy ภาค สิบ ภายในเกมจะมีอาวุธเรียกว่า Celestial Weapons ซึ่งไทยเทียบง่ายๆ มันก็คืออาวุธพิเศษขั้น Legendary ที่ไม่ได้หาซื้อหรือหาใช้กันทั่วไป แต่ต้องแลกกับการเล่นมินิเกมป่วยๆ อย่างอาวุธ The Onion Knight ที่ต้องแลกกับการเล่นมินิเกมหลบสายฟ้า สองร้อย ครั้ง หรืออาวุธ The Carrot Block ที่ต้องแลกกับการเอาชนะมินิเกม Catcher Chocobo ให้เราควบน้อง Chocobo มุ่งเอาชนะเทรนเนอร์ เบ็ดเสร็จรวมระยะทางทั้งหมดจะสามารถเล่นจบได้ใน สี่สิบ วินาที แหมฟังดูง่ายครับ แต่โจทย์สุดหินในครั้งนี้ก็คือเอาชนะอย่างเดียวยังไม่พอ แต่ต้องทำเวลารวมให้ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วินาที โดยการเก็บลูกโป่งจะช่วยลดเวลาลง สาม วินาที แต่ถ้าถูกนกชนระหว่างทางจะถูกบวกเวลาเพิ่ม สาม วินาที ฉะนั้นหากจะทำเวลาในผลลัพธ์ตอนท้ายให้ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วินาที จึงมีเพียงเงื่อนไขเดียวคือ จบการแข่งขันนี้ภายในเวลาไม่เกิน สามสิบเก้า วินาที และต้องเก็บลูกโป่งให้ได้ขั้นต่ำ สิบสาม ลูก เพื่อนำไปลบกับเวลาแข่งขัน หรือถ้าหากจะใช้เวลานานกว่านี้ ก็ยิ่งต้องเก็บลูกโป่งเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่าย คู่แข่งก็ไล่จี้ตูด เดี๋ยวก็ต้องหลบนกที่สวนมา แหมตั้งโจทย์เหมือนโกรธเกลียดคนเล่น
How much is that? That's thirty-nine.
หรือมินิเกมใน Final Fantasy ภาค เก้า ใครอยากเล่นจบเกมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เตรียมเมื่อยนิ้วครับ กับมินิเกมกระโดดเชือก หนึ่งพัน ครั้ง และห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งมันก็คือการกดปุ่มเดิมย้ำๆติดต่อกัน เจ็ด นาทีกว่า เพื่อแลกกับ Achievement King of Jump Rope และมันก็จะมีแนวที่นำกิจวัตรในชีวิตประจำวันมาใส่เป็นมินิเกม และหวังว่ามันจะกลายเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานขึ้น แต่มันก็น่าเบื่ออยู่ดี ทั้งนวดหลังใน Final Fantasy แบกของขนหนังสือในเกม Shenmue จึงสังเกตว่าเกมฝั่งญี่ปุ่นเขาจะขยันทำมินิเกมกันจัง อย่างทางฝั่งปูนินก็จะมี Mario Party เกมเดินหมากที่พาผู้เล่นไปตะลุยสารพัดมินิเกม แข่งขันกับเพื่อน สี่ คน โดยมีตัวละครดังจากเกมชุด Mario เป็นจุดเด่น ความสำเร็จของแนวคิดการรวมมินิเกมของ Mario Party คราวนี้ล่ะสารพัดปาร์ตี้ก็ถือกำเนิดขึ้น ทั้ง Pool Party Check Super Party Disney Party Wii Party ปาร์ตี้กันทั้งวันทั้งคืน ซึ่งเรื่องธรรมดาเมื่อหนึ่งเกมดันรวมมินิเกมไว้เยอะมาก แน่นอนมันจะต้องมีทั้งมินิเกมที่เล่นสนุก กับมินิเกมที่เหมือนใส่มางั้นๆ อย่างเกม Shenmue ถึงจะมีมินิเกมปวดจิต แต่มินิเกมที่ดีก็มีไม่น้อย บางเกมทำออกมาดีจนน่านำไปสร้างเกมแยกด้วยซ้ำ และหนึ่งในนั้นก็คือมินิเกมแข่งเป็ด ผู้เข้าแข่งขันในสนามนี้จะมีทั้งหมด หก ตัว และถูกแบ่งแยกด้วยโบหลากสีที่ผูกติดอยู่บนคอ พวกมันถูกจัด rank ไว้ตั้งแต่ระดับ A ถึง D ขึ้นอยู่กับความเร็วและ stamina เป็ดตัวไหนที่ดูเข้าท่าที่สุดจะสามารถวางเงินเดิมพันได้ครับ ซึ่งในการเล่นครั้งแรกเราจะทำได้เพียงรับชมเท่านั้น แต่ถ้าอยากเล่นเองบังคับเป็ดเองก็ทำได้นะ แต่ต้องมีเป็ดเป็นของตัวเองซะก่อน ซึ่งวิธีก็คือเดินกลับไปที่แมนโมเทมเพิลและเล่นมินิเกมจับใบไม้ ใช่ครับ จับใบไม้มันก็ยังเอามาเป็นมินิเกมได้อะพยายามจับใบไม้ให้ได้พร้อมกันสองใบ ทำแบบนี้ให้ได้สองครั้ง สังเกตว่าจะมีขนเป็ดร่วงลงมา จังหวะนี้แหละให้เราคว้าให้ทัน จู่ๆเป็ดฟ้าประทานก็จะหล่นลงมาจากฟ้า น้อนตัวนี้แหละคือเป็ดของเรา และเมื่อเรากลับไปที่การแข่งขันเป็ดอีกครั้ง คราวนี้แหละเราสามารถรับบทเป็นเป็ดซิ่งตะลุยสนามแข่ง แต่ระวังอย่ากดคันเร่งเกินไป น้อนจะเหนื่อยและเดินช้าลง รวมถึงขยันพาน้อนมาลงแข่งบ่อยๆ ตัวเป็ดก็จะอัปเกรดจนเก่งกาจขึ้น หรือซุยโคเดนภาคสอง เกม อาร์ พี จี แดนญี่ปุ่นอีกเกมที่มีมินิเกมเยอะมาก ตั้งแต่ตีตัวตุน ปีนเชือก หรือตกปลา อันนี้คลาสสิก ตกปลานี่ขึ้นแท่นเป็นมินิเกมแห่งชาติได้เลยนะ คิดอะไรไม่ออกตกปลาไว้ก่อน แต่เกมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือมินิเกมแข่งขันทำอาหาร ที่ราวกับพาตัวละครไปยืนกลางรายการเชฟกระทะเหล็ก ให้เรารับบทเป็นเชฟจำเป็น โดยมีกรรมการสี่คนเป็นผู้ให้คะแนน ซึ่งก่อนการแข่งขัน พิธีกรจะช่วยแนะนำกรรมการและบอกใบ้อาหารที่พวกเขาชื่นชอบ เช่นกรรมการคนแรกอาจจะเป็นหมอที่เชื่อมั่นในยาและอาหารจีน ในขณะที่กรรมการอีกคนอาจเติบโตมากับท้องทะเลและชอบกินปลาสุดๆ การทำอาหารจะต้องเสิร์ฟทั้งหมด สาม จาน ได้แก่เมนูเรียกน้ำย่อย อาหารจานหลักและของหวาน โดยคะแนนตัดสินทั้งหมดจะมาจากการเลือกเมนูอาหารที่เหมาะสมกับกรรมการ ความสมบูรณ์ของอาหาร การจัดลำดับเมนูและเมนูเซอร์ไพรส์ การเอาชนะเชฟผู้ท้าชิงจะช่วยปลดล็อกอาหารสูตรใหม่ และเจอกับเชฟผู้ท้าชิงที่มีฝีมือมากขึ้น ซึ่งจะทำให้เราพบกับสูตรอาหารหลักร้อยเมนู เล่นจนลืมไปเลยว่าเป็นเกม อาร์ พี จี ซึ่งหากผมได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในกรรมการในการแข่งขันนี้ เมนูเดียวที่ผมจะให้คะแนนเต็มก็ต้องเครื่องดื่มสีฟ้ากับ Quantum เครื่องดื่มของเกมเมอร์ สดชื่น ไม่หวานเลี่ยน มีแต่คนบอกว่าอร่อยดีนะ ช่วยเพิ่มโฟกัส สมาธิ และจดจ่อกับเกมได้ยาวนานขึ้น ไร้สารกระตุ้น เพราะสกัดจากชาเขียวแท้ มีคาเฟอีนต่ำ ใครติดเครื่องดื่มรสชาติหวานก็กินได้แบบไม่รู้สึกผิด เพราะไร้น้ำตาลแค่ ยี่สิบห้า แคลต่อ หนึ่ง แก้ว เพียงตักผงผสมน้ำ ดื่มก็สดชื่นตลอดการเล่นเกม จิบตอนดู cutscene ตอนหัวร้อน ตอนง่วงนอน ในกระปุกกระทัดรัด ชงได้ สี่สิบ แก้ว คิดเล่นเกมยาว คิดถึงเครื่องดื่ม Quantum ตั้มตั้มแจกส่วนลดด้านล่างครับ แต่เกมแดนปลาดิบอีกเกมที่ควรได้รับรางวัลมินิเกมกิตติมศักดิ์ เพราะมีมินิเกมเยอะเหลือเกินเสมอต้นเสมอปลาย ก็คือเกมยากุซ่า แทบจะพอพูดได้ครับว่าระบบเด่นที่รองจากการต่อยตีกัน นั่นคือการแวะร้านดังข้างทาง หามินิเกมจรรโลงใจเล่น ซึ่งถ้าจะให้เล่ามันทุกเกมจากทุกภาค สาม ชั่วโมงก็ยังไม่หมด แต่คร่าวๆก็คงประมาณแรลลี่ตีกอล์ฟร้องเกะเล่นการ์ดอาร์เคดหรือแม้กระทั่งถ่ายรูป พูดกันตรงๆที่มันไม่ work ก็เยอะแบบมินิเกมอะไรของมัน แต่ที่ต้องชื่นชมกันเพราะทำได้ดี ผมยกให้ Pocket Circuit Racing จากเกม Yakuza ภาคศูนย์ เป็นมินิเกมแข่งรถสนามราง ความเล่นใหญ่คงยกให้ตั้งแต่หน้าต่างแต่งรถที่มีให้ปรับกันเต็ม steam ตั้งแต่ล้อ แบตเตอรี่ เครื่องยนต์ กันชน ซึ่งต้องสะสมแต้มทยอยอัปเกรด และสนามรางหลายรูปแบบให้เลือกแข่งขัน ประลองกับรถจิ๋วอีก สาม คันในสนาม ฝ่ารอบการแข่งขันทั้งหมด แปด รอบเพื่อช่วงชิงที่หนึ่ง ซึ่งเราจะต้องทำหน้าที่ควบคุมปุ่ม boost รถให้พุ่งแรงแซงโค้ง แต่ถ้ากดกระหน่ำมันมือ รถก็จะพุ่งกระเด็นตกสนาม จะยิ่งทำให้เสียเวลากว่าเดิม ซึ่งถือว่าเป็นการเก็บรายละเอียดของรถสนามรางได้สมบูรณ์ ชวนติดหนับ และถูกอกถูกใจเด็กหนวดที่โตมากับรถทามิยาสุดๆ หรือเกมเพื่อนบ้านจากทีมสร้างเดียวกัน ข้ามมาที่ Lost Judgment ซึ่งสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เกมนี้ต่างจากยากุซ่า นั่นคือตัวมินิเกมที่ตั้งใจทำมากขึ้น ไม่ได้เน้นแต่ปริมาณเหมือนที่ผ่านมา แต่หลายเกมมันให้ความรู้สึกเหมือนกับหลุดไปอีกเกมจริงๆ โดยเฉพาะ Robot Battles ถ้ามองข้ามเรื่องความยากและ เอ ไอ ปวดกระบาล มินิเกมนี้สามารถนำรูปแบบเกมยึดฐานดาดดื่น ขึ้นมานำเสนอให้สดใหม่อีกครั้ง ผ่านหุ่นยนต์ทรงเท่และสนามแข่งอย่างกะรายการทีวี สำหรับกติกาของเกมนี้เราจะต้องลำเลียงบล็อกไปประทับยึดในพื้นที่สนามสี่เหลี่ยมให้มากที่สุด ความสนุกจึงอยู่ที่การวางแผนไล่ต้อนบล็อกคู่แข่ง และปรับแต่งหุ่นยนต์ที่มีอาวุธให้ใช้โจมตีหุ่นยนต์อีกฝ่าย แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันช่างดูจริงจังเหลือเกิน และชอบมินิเกมแนวฆ่าเวลามากกว่า คุณอาจจะตกหลุมรักให้กับ Fallout ภาค สี่ แน่นอนไม่ใช่มินิเกมสะเดาะกลอน แต่เป็นมินิเกมจากอุปกรณ์ Pip-Boy บนแขนซ้าย ที่เราสามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้ตลอดเวลา ซึ่งได้รวบรวมไปถึงมินิเกมคุณภาพได้แก่ Red Menace Atomic Command Pitfall Zeta Invaders และ Grognak the Barbarian and the Ruby Ruin สังเกตว่าทุกเกมในนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมดังในยุค แปดสิบ ทั้งหมด จึงการันตีความสนุกได้จริง หรือมันอาจจะเป็นมินิเกมที่ได้แรงบันดาลใจจากเกมที่เราเล่นกันในชีวิตจริงก็ได้ เหมือนใน Red Dead Redemption ภาค สอง ต้องเข้าใจแหละว่าเกมเขาเซตอยู่ในยุคคาวบอย จะให้ทำมินิเกมร้องคาราโอเกะมันก็คงไม่เหมาะ ฉะนั้นมินิเกมในนี้จึงต้องเน้นคุมธีมบ้านป่าเมืองเถื่อน ได้แก่ Five Finger Fillet Domino Blackjack หรือไพ่โป๊กเกอร์ กติกาทั้งหมดอ้างอิงตามชีวิตจริง เกมเมอร์หลายคนก็คงเล่นคล่องมาก่อนแล้วล่ะ ความดีงามจึงต้องยกให้กับความสมจริงสมจังในแง่ของการสร้างบรรยากาศ ฉากหลังและแอนิเมชันที่เหมือนกำลังนั่งอยู่ในวงไพ่จริงๆ แต่ส่วนที่ดีที่สุดก็คือตอนเล่นแพ้และทำแบบนี้ได้นี่แหละ แต่มินิเกมการ์ดอีกเกมที่น่าจะดูดวิญญาณผู้เล่นหลายคนได้ไม่ยาก ชวนให้นึกถึงการ์ดเกวนจากเกม The Witcher ภาค สาม กติกาคือเราและผู้เล่นอีกฝั่งจะถูกสุ่มจากการ์ดตัวละครและการ์ดพิเศษ โดยการ์ดตัวละครแต่ละตัวจะมีความสามารถต่างกัน ซึ่งผมขอไม่อธิบายในคลิปนี้ แต่หลักๆก็คือดูจากคะแนนที่มุมซ้ายบน การ์ดที่เราคัดเลือกลงสนามจะถูกนำแต้มมาบวกกัน จนผลลัพธ์สุดท้ายแต้มใครมากกว่า ฝั่งนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในรอบนั้น ฟังดูเรียบง่ายครับ แต่ความสนุกของเกมนี้จะอยู่ที่การบริหารการ์ดในมือ เนื่องจากการแข่งขันจะตัดสินในการเล่น สาม รอบ ซึ่งการเล่นแต่ละรอบจะไม่มีการแจกการ์ดใหม่ ฉะนั้นหากเราปล่อยของจัด เทการ์ดหมดหน้าตักตั้งแต่ตาแรก ก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยในสองตาหลัง นอกจากนี้เกมก็ยังมีจำพวกการ์ดพิเศษ เช่นสร้างบรรยากาศรบกวนการสู้รบ เพื่อตัดแต้มของอีกฝ่าย ทำให้มันเป็นการ์ดเกมที่คนติดงอมแงม แต่อีกมุมหนึ่งคนที่ไม่ชอบมินิเกมเกวนก็มีไม่น้อย ด้วยเหตุผลที่การ์ดทั้งหมดในนี้ คือการนำตัวละครที่มีตัวตนจริงในเกม ตั้งแต่พระเอกยันตัวประกอบมาใช้เป็นตัวละครของการ์ด จนหลายคนรู้สึกขัดใจว่ากูอุตส่าห์อินกับเนื้อเรื่อง แต่พวกเองเอาตัวเองมาเป็นการ์ดเกมเนี่ยนะ ซึ่งนอกจากเรื่องนี้ความยอดเยี่ยมของเกวนก็ผลักดันให้ทีม ซี ดี Projekt Red ตัดสินใจนำไปพัฒนาเพิ่ม และแยกเป็นเกมออนไลน์ตัวใหม่ ฉะนั้นมินิเกมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะ เพราะบางทีแค่เดียวๆแต่โดนก็อาจมัดใจคนเล่นได้มากกว่า อย่างใน Sonic Adventure ภาค สอง เกมเจ้าเม่นสายฟ้าวิ่งตะลุยเมือง แต่ด้วยความเร็วของเกมก็อาจทำให้ผู้เล่นพลาดมินิเกมชิ้นโบแดงไปได้ง่ายๆ เพราะการเข้าเล่นมินิเกมนี้ เราต้องตระเวนหากล่องชาวที่ซุกซ่อนอยู่ในด่าน เพื่อแลกกับกุญแจทางเข้าสู่มินิเกม Chao Garden ที่พาเราไปพบกับไข่ปริศนาสองฟอง ก่อนที่พวกมันจะฟักตัวออกมาเป็นน้องชาวตัวน้อย ที่เราสามารถฟูมฟักและเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้น จนเมื่อเหล่าน้อนแข็งแกร่งขึ้น เราก็สามารถพาน้อนไปแข่งขันความเร็วและคาราเต้ จนเหล่าชาวก้าวข้ามจากวัยเด็กสู่วัยผู้ใหญ่ สืบลูกหลานเผ่าพันธุ์ ซึ่งกินเวลาผู้เล่นไปแล้วอย่างน้อยๆก็ สิบห้า ชั่วโมง จากอดีตคนเคยซิ่ง กลายเป็นคนที่หมกมุ่นกับการเลี้ยงเด็ก ซื้อเกมแอคชั่นดันได้เล่นธรรมก๊อต แต่นี่แหละคือเสน่ห์ของมินิเกม เรื่องมินิมินิที่ทำให้ผู้เล่นหงุดหงิดและติดพันได้พร้อมกัน มุมหนึ่งมันอาจจะเป็นสวรรค์ของความคุ้ม เหมือนซื้อสินค้าและได้ของแถมคุณภาพซุกซ่อนอยู่ภายใน ทางกลับกันของแถมที่มากเกินไปแถมยังไร้คุณภาพ สู้ไม่มีเลยอาจจะดีกว่า เพราะสุดท้ายทุกองค์ประกอบที่ถูกใส่ไว้ในเกมหนึ่ง มันคือสิ่งที่ควรผ่านการออกแบบ และกระบวนการคิดของทีมงานมาแล้วว่าสามารถสร้างความบันเทิงให้กับผู้ซื้อ มินิเกมที่สมบูรณ์จึงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อลังการ แต่เพียงเข้ามาเป็นส่วนที่เติมเต็มความสนุก ไม่ใช่ส่วนเกินที่ชวนตั้งคำถามว่าให้มาทำไม